มาค่ะทุกคน วันนี้ตู่ซ่าพาแซ่บพามากินก๋วยเตี๋ยว วันนี้เราสั่งพิเศษ 60 บาท มีเกี๊ยวปลา มีบะหมี่ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีทุกอย่างเลย อร่อยมากเลยเพื่อนๆ ลองมาชิมกันดูนะ 60 บาทนี่กินอิ่มจนจุกเลยเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อเพื่อนเด้อ ตกลงกูเป็นคนเขมรหรือคนอีสานกันแน่ หรือคนไทย กูก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้เริ่มงงตัวเอง <laughs> มาเด้อ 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 กินนะ กินไม่หยุด กินยังกินไม่เลิก ยังกินไม่เลิก ชามนี้จุกๆ ไปเลย 60 บาท เพื่อนๆ มากินด้วยกันเด้อ มึงจะพากย์อะไรซ้ำไปซ้ำมา มากินด้วยกันเด้อ มากินด้วยกันเด้อ อยู่นั่นเอง พูดซ้ำซาก พูดอยู่นั่นเอง เช็ดปาก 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 อ้าว เพื่อนๆ โอ้ เคี้ยวไม่หยุด โอ้ วันนี้มากับผู้ชายนะ โอ้โห หัวนี่ถึก หน้าผากนี่จอดเครื่องบินได้ 10 ลำเลยนะ โอ้โห อร่อย นี่เป็นไง ผู้ชายบอกอร่อย ธรรมดาที่ไหนล่ะ มาดูกันเพื่อนๆ โอ้โห ยกซดเลยเพื่อนๆ เป็นไงล่ะ นั่นไง อื้อหือ